บทที่ หกสิบหก การแสดงของฉัน หายไปแล้ว ฮีโร่ช่วยรักษาความงาม หายไปแล้ว ช่วงเวลาสุดหล่อของฉัน มันหายไปแล้ว หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย เมื่อมองไปที่โจรสามคนที่ล้มลงกับพื้นและสลบไป หลินยี่เกลียดยิ่งขึ้น คุณเป็นขยะสามอย่างคุณต้องการที่จะเป็นโจร ไม่สนใจแม้แต่นักเรียนหญิงมัธยมปลายเหรอ คนน่ารักสวยสู้ไม่ได้ ใครบอกคุณตรรกะนี้ คุณอายที่จะเรียนรู้ที่จะเป็นโจรในระดับนี้หรือไม่ ปืนพกทั้งหมดของคุณเป็นของปลอมหรือไม่ ไม่พลาดทุกช็อตตั้งแต่ต้นจนจบ ด้วย ไอ คิว นี้คุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินของคุณถูกเอาไปหรือไม่ หลินยี่อยากจะข้ามไปและทุบตีพวกเขาอย่างดุเดือด สำหรับแผนนี้เขาได้อัปเกรดความสามารถในการต่อสู้ของเขาโดยตรงเป็นผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ และยังติดตั้งชุดอันธพาลชุดพิเศษเพื่อควบคุมสถานการณ์โดยรวมได้ดีขึ้น ผลลัพธ์ของมัน มันไม่มีประโยชน์เลย ฟาดเต็มที่แต่โดนฝ้ายความหงุดหงิด ในใจฉันมันอธิบายยาก อนิจจาบางครั้งเพื่อนร่วมทีมก็แข็งแกร่งเกินไปและไม่มีอะไรดีเกิดขึ้น รันสังเกตว่าอารมณ์ของหลินยี่หดหู่เล็กน้อยและเธอก็พูดอย่างกังวล หลินยี่เกิดอะไรขึ้นนายกลัวหรอ ใช่กลัว แต่ฉันกลัวเธอ เธอจะเล่นคาราเต้รอบชิงชนะเลิศของนักเรียนมัธยมได้อย่างไร ไปที่ ยู เอฟ ซี โดยตรง ไม่ ไม่เป็นไร หลินยี่ระงับการสบถด่าในหัวใจของเขาและกล่าวว่า มันก็แค่ บางอย่างที่ไม่คาดคิดฉันไม่ได้คาดหวังว่ารันจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ไม่ใช่นะ รันโบกมืออย่างเขินอาย ฉันเพิ่งฝึกคาราเต้มา เท่านั้น หลินยี่เหลือบมองไปที่โจรสามคนที่สลบไป ภาษาของฉันไม่ค่อยดีนักแต่ฉันก็รู้ด้วยว่า แค่ ไม่ควรใช้ที่นี่ใช่ไหม ลืมมันไปเถอะ ปวดหัวฉันไม่อยากทำอะไร แล้ว ฉันควรทำยังไงดี รันถามหลินยี่ด้วยท่าทางงงงวยราวกับว่าเธอไม่ใช่คนที่ล้มโจรสามคนด้วยท่าทางที่งดงาม เรียกตำรวจ หลินยี่ถอดชุดอันธพาลออกไปอย่างเงียบๆ เจ้าตัวเล็กผู้น่าสงสารคนนี้ต้องกลับไปที่โกดังเพื่อกินขี้เถ้าก่อนที่เขาจะแสดงพลังของเขาบนเวทีเป็นครั้งแรก มีเหตุผล รันหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอออกมาและกำลังจะโทรออกแต่หลินยี่หยุดไว้ ใช้โทรศัพท์ของพวกเขาโทร หลินยี่หยิบโทรศัพท์มือถือจากโจรและพูดว่าให้ตำรวจมาจัดการกับผลที่ตามมา เราจะไม่ปรากฏตัว ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นเรื่องยุ่งยากมาก มันคือทองคำและปืน รันคิดอยู่ครู่หนึ่งและเห็นด้วยกับแนวทางของหลินยี่ เธอได้ติดต่อกับตำรวจแล้วและอาจรู้ว่ากระบวนการจัดการของตำรวจเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่ยุ่งยากมาก เธอแค่ต้องการใช้ชีวิตอย่างปกติอย่างเงียบๆโดยไม่ถูกรบกวนจากผู้อื่น อย่างไรก็ตามเหรียญทองและพวกโจรอยู่ที่นี่ตำรวจจะจับตาดูและจัดการกับมัน หลังจากที่หลินยี่เรียกตำรวจด้วยโทรศัพท์มือถือของโจร เขาก็ยัดโทรศัพท์กลับเข้าไปในกระเป๋าของโจร จากนั้นจึงดึงโจรออกไปและมัดมือและเท้าเพื่อป้องกันไม่ให้หนี เมื่อมองจากระยะไกลตำรวจจึงจับโจรทั้งสามเข้าไปในรถตำรวจ รันถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในกรณีนี้แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำก็ไม่มีปัญหา อืม หลินยี่รู้สึกหดหู่เล็กน้อยและแม้แต่คำตอบก็ดูไม่กระสับกระส่าย มีการแจ้งว่าละครที่เตรียมการมาอย่างดีจบลงแล้วก่อนที่จะได้แสดง เช่นเดียวกับคืนก่อนสิ้นสุดวันหยุดฤดูร้อน ฉันสามารถทำการบ้านช่วงฤดูร้อนได้ตลอดทั้งคืน แต่ครูบอกฉันว่าการบ้านภาคฤดูร้อนจะไม่ได้รับการยอมรับในวันถัดไป แก้ไขได้เอง ความรู้สึกนี้ ทำไมฉันทำงานหนักเพื่อ เมื่อเจอเรื่องแบบนี้คงไม่มีใครมีความสุขถ้าทำไป โอเคไหม รันสังเกตว่าการแสดงออกของหลินยี่ผิดพลาดเล็กน้อยซึ่งทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจมาก เธอถามอย่างระมัดระวัง นาย โอเคไหมหลินยี่ ไม่เป็นไร หลินยี่ส่ายหัวพยายามขจัดอารมณ์หดหู่ของเขาออกไป เมื่อเห็นการแสดงออกของหลินยี่รันก็รู้สึกสูญเสียเล็กน้อย ยาก เป็นไปได้ไหมที่การแสดงของฉันตอนนี้ทำให้เขากลัว ถูกแล้วผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเป็นไปได้อย่างไรที่จะล้มโจรสามคนด้วยตัวคนเดียว เขาเริ่มกลัวฉันแล้วเหรอ เดิมทีช่วยให้ตำรวจจับโจรและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย กลับกลายเป็นกังวลอย่างมาก เขาบอกว่าเขาจะทิ้งเรื่องนี้ไว้กับตำรวจแต่ฉันอดไม่ได้ที่จะรับมัน เป็นไปได้ไหม ฉันทำร้ายความภาคภูมิใจในตนเองของเขา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้รันก็กังวล เขาคงคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ชอบใช้ความรุนแรง ความประทับใจของเขาที่มีต่อฉันแย่ลงหรือเปล่า หาคนถูกใจยากไม่อยากถูกรังเกียจ รันรู้สึกว่าสิ่งที่เธอต้องทำควรได้รับการฟื้นฟู เธอกัดริมฝีปากสีแดงและพูดว่า ฉัน ฉันแพ้ หลินยี่ที่เพิ่งปรับอารมณ์ของเขาบังเอิญได้ยินรันพูดว่า ฉันแพ้ อย่างอธิบายไม่ถูกและเขาถามว่า อะไรที่แพ้ อัญประกาศคู่ ฉัน ฉันกำลังพูดถึง การเดิมพันเมื่อกี้ รันกล่าวประโยคนี้จนเกือบหน้าแดง นิ้วของเธอประสานกันแน่น เมื่อเธอพูดประโยคนี้ความหมายก็ชัดเจน แพ้ อยากเดิมพันแพ้ ทำทุกอย่างที่อยากทำ รวมถึงการหมุนด้วยความเร็วสูงที่คุณพูดถึง ในฐานะที่เป็นแท่งแป้งทอดแบบเก่าหลินยี่จะล้มเหลวได้อย่างไร ดวงตาของเขาเป็นประกายในทันทีโดยไม่พูดอะไรไร้สาระเขาดึงรันขึ้นและเดินไปที่โรงแรมที่ใกล้ที่สุด ไม่สำคัญว่าเขาจะวางแผนหรือทำอะไร เขาจะสำเร็จถ้าเขามีความสุข ในท้ายที่สุดหลินยี่ยังคงล้มเหลวในการอนุญาตให้รันทำการซ้อมรบที่ยากของการหมุนด้วยความเร็วสูงและโจมตีสามครั้ง ด้านหนึ่งไม่มีเชือกและอีกด้านหนึ่งไม่มีจุดศูนย์กลางเหนือเตียงของโรงแรม แม้ว่าเขาจะล้มเหลวในการโจมตีด้วยความเร็วสูงถึงสามครั้ง แต่เขาปล่อยให้รันผูกหางม้าคู่และกลายเป็นอัศวิน อืม เขาหมายถึงอะไรโดยอัศวิน ผมหางม้าคู่หมายถึงอะไร ไม่ทราบ มันกำลังขับและถูกขับเคลื่อน ยังไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ สำหรับเราที่เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว ร่างกายของเรากำลังเสื่อมโทรมลงทุกวัน การดื่มไวน์สมุนไพรนั้นไร้ประโยชน์และเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้เกิน สี่สิบ นาทีหรือไม่ บทที่ หกสิบเจ็ด ชื่อ โมริรัน อายุ สิบหก ค่าความชอบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ความไว้วางใจ มีเพศสัมพันธ์ เจ็ด ครั้ง กิจกรรมประสบการณ์ ฮีโร่บันทึกความงาม ฮีโร่บันทึกชายงาม เอิ่มมอ แม้ว่าจะมีการกล่าวว่าบทของรันถูกนำมาใช้แต่จากมุมมองของผลกระทบก็ยังดีอยู่ อย่างน้อยระดับของค่าความชอบก็ทะลุผ่านมาถึงขั้นของความไว้วางใจได้ ด้วยวิธีนี้แม้ว่าของจะแตกหักแต่เขาก็ยังมีพื้นที่สำหรับไหวพริบ หลังจากคิดเรื่องนี้หลินยี่ก็โล่งใจ หลังจากสัมผัสหน้าอกของรันและถูมันเขาเปิดหีบสมบัติระดับธรรมดาที่เขาเพิ่งได้รับ หีบสมบัติระดับธรรมดาที่ host เปิด host จะได้รับไฟแอร์ช็อกกอที่เพิ่มขึ้น เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับไฟแช็กไฟแอร์ช็อกกอที่เสริมความแข็งแกร่ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ มันทำอย่างลับๆใช่ไหม แค่โยนไฟแอร์ช็อกกอให้ฉันและฉันก็ไม่ได้สนใจที่จะรวบรวมบทนำเลย ไม่เห็นหรอว่าผมเป็นแนวรักแท้แบบนี้ ฉันไม่ ของดีๆไม่ให้พี่ขับก็ไม่ขับ ฉันจะเก็บกล่องไว้ก่อน หลินยี่ยังคงมีอารมณ์ของตัวเองเหมือนถ่ายโฆษณาแชมพูเพราะให้ยิงไม่ได้ก็ยิงทันทีเดี๋ยวเสียหน้า หลังจากปิดระบบกลยุทธ์ฉันใช้เวลานานในการดูระบบคนขี้ขลาด หลินยี่ อาชีพคนเจ้าชู้ อายุ สิบเจ็ด ปี ค่าบังคับ A โดยส่วนใหญ่ host สามารถเดินไปด้านข้างได้ เสน่ห์ เก้าสิบสาม หกสิบ สำหรับคนธรรมดา คำสาปศัตรูสาธารณะของผู้ชายนักล่าผู้หญิง อุปกรณ์ประกอบฉาก บัตรธนาคาร สิบ ล้าน เอ็กซ์ สอง ไวน์สมุนไพร อุปกรณ์ จี้คริสตัล ชุดอันธพาลเครื่องนอนพิเศษ ระเบียบของสิ่งของ ทักษะ เชี่ยวชาญการต่อสู้ ทักษะการทำอาหารขั้นกลาง ความอดทนของกล้ามเนื้อระดับกลาง ความว่องไว การวาดภาพระดับกลาง ความคล่องแคล่ว ความชำนาญยานพาหนะระดับกลาง ไม่เลวการทำงานหนักครั้งนี้คุ้มค่า หลินยี่รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นแผงระบบที่สวยงามของเขา แม้แต่แผงของตัวเอกก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ใช่ไหม หลินยี่นึกขึ้นได้ว่าตอนที่คุโดชินอิจิอยู่ที่ฮาวายดูเหมือนว่าเขาจะได้เรียนรู้อะไรมากมาย นับพวกเขาลง เล่นสกี สเก็ตบอร์ด ฟุตบอล ยิงปืน ขับรถ กำจัดระเบิด ไวโอลิน คอมพิวเตอร์ หมากรุก และอื่นๆ ที่สำคัญที่สุดนี่ไม่ใช่ความเชี่ยวชาญของเขา ความสามารถพิเศษของเขาคือไขคดีโดยใช้เหตุผล เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้หลินยี่รู้สึกเจ็บปวดอยู่ครู่หนึ่ง เขาคิดว่าเขาจะลอยออกไปได้เมื่อเขาเปิดออก อย่างไรก็ตามเมื่อเขาหันศีรษะและคิดอย่างรอบคอบ มันก็ไม่เป็นเช่นนั้น แผงคุณสมบัติของคุโดชินอิจิเยอะยิ่งกว่าของเขาเสียอีก เขาเริ่มฝึกซ้อมตั้งแต่ยังเด็กแต่ตอนนี้หลินยี่เพิ่งฝึกซ้อม โอ้ฉันคิดว่ามันยากเหลือเกินที่จะสูบลม หลินยี่รู้สึกไม่มีความสุขเมื่อถูกโจมตีอย่างลึกลับ มีอะไรผิดปกติ รันเงยหน้าขึ้นและจับความเศร้าโศกของหลินยี่ ในเวลาที่เหมาะสมเธอถามเบาๆ ทำไมนายถึงไม่มีความสุข ฉันแค่คิดอะไรนิดหน่อย หลินยี่ตอบ หลินยี่พูดความจริงแต่รันไม่เชื่อเธอเชื่ออย่างดื้อรั้นว่าหลินยี่เริ่มเกลียดตัวเองเพราะเธอเป็นผู้หญิงที่มีความรุนแรง เมื่อฉันคิดถึงเรื่องนี้ดวงตาของรันก็เป็นสีแดง เป็นเพราะฉันใช่ไหม ทำไมเธอถึงร้องไห้ เมื่อเห็นรันร้องไห้อย่างไรเหตุผล หลินยี่รู้สึกงงงวยแต่เขารู้ว่าถ้าเขาถามว่าทำไมในเวลานี้เธอจะร้องไห้หนักกว่าเดิม อย่าถามว่าทำไมไม่รู้ผู้หญิงก็เป็นแบบนี้ เหมือนโดนแม่ตีอย่างกระทันหันแล้วถามทำไมแม่จะพูดตรงๆว่าจีทำไมไม่รู้อยู่ในใจแล้วไปต่อ เมื่อผู้หญิงมีอารมณ์ไม่มีเหตุผล สิ่งที่ต้องทำในตอนนี้คือทำให้อารมณ์ของเธอสงบลงแล้วค่อยๆสำรวจเหตุผลหลังจากที่สติของเธอกลับมาหลินยี่จับรันอย่างเด็ดขาดปล่อยให้เธอรู้สึกถึงจิตใจที่กว้างและแขนที่อบอุ่นของเธอและกระซิบเบาๆว่าอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ใครทำให้รันของฉันร้องไห้บอกฉันสิฉันจะจัดการมันถ้ายังร้องไห้อยู่ตาจะบวมถ้าบวมก็จะดูไม่ดีอัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่หลังจากสบายใจรันก็สงบอารมณ์ลงเมื่ออารมณ์ของเธอดีขึ้นหลินยี่ได้สำรวจสาเหตุขณะเช็ดน้ำตาให้รันเขาถามทำไมจู่ๆถึงร้องไห้ล่ะหลินยี่นายนายเริ่มเกลียดฉันแล้วใช่ไหมรันสะอื้นให้หือใครบอกเธอหลินยี่รู้สึกประหลาดใจกับสิ่งนี้เรื่องนี้ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันรู้ได้ยังไงเพราะเพราะฉันใช้ความรุนแรงมากเกินไปรันบอกหลินยี่เกี่ยวกับแผนการเสริมสมองของเธอหลังจากฟังหลินยี่ก็รู้สึกพูดไม่ออกนี่มันอะไรกันเนี่ยแค่สามคนก็ตกตะลึงไม่ใช่หรือเรื่องใหญ่อะไรขัดขาหมาห้าคนแบบไม่กระพริบตาอยากกลับไปแต่พูดไม่ได้สิ่งที่รันชอบคือเด็กผู้ชายที่อ่อนโยนและมีน้ำใจที่เข้าใจเธอไม่ใช่เด็กผู้ชายที่มีความรุนแรงหลินยี่เลยเอาผมของเธอไปไว้ข้างหลังหูของเธอและพูดอย่างเสน่หาไม่ฉันคิดว่ารันแบบนี้เยี่ยมมากมันทำให้ฉันรู้สึกได้รับการปกป้องด้วยความสัตย์จริงตั้งแต่ฉันยังเด็กฉันรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับเธอตราบใดที่ฉันอยู่กับเธอฉันรู้สึกสบายใจมากถ้อยคำแห่งความรักโดยไม่ใช้เงินกระทบรันทำให้รันเวียนหัวและไม่พบข้อสงสัยอย่างมีความสุขฉันฉันด้วยรันไม่รู้ว่าจะพูดคำว่ารักในท้องถิ่นอย่างไรดังนั้นเธอจึงพูดในสิ่งที่คิดในใจโดยไม่ปิดบังฉันยังหวังว่าจะได้อยู่กับนายตลอดไปและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกวันฉันคิดอย่างนั้นหลินยี่หยุดและกล่าวเสริมถ้าวันหนึ่งเธอตกหลุมรักผู้ชายคนอื่นๆอัญประกาศคู่เมื่อรันได้ยินเรื่องนี้เธอก็กดนิ้วไปที่ปากของเขาทันทีและเธอก็พูดอย่างจริงจังว่าไม่ฉันจะไม่ทิ้งนายฉันสาบานว่าฉันจะชอบนายคนเดียวเท่านั้นหลินยี่เอามือของเธอออกและพูดอย่างจริงจังฟังฉันฉันหมายถึงยกเว้นฉันใครที่เธอชอบฉันจะฆ่าใครก็ได้คำพูดเหล่านี้แตกต่างไปจากความคิดของรันซึ่งทำให้เธอตกตะลึงชั่วขณะหนึ่งจากนั้นเธอก็หัวเราะออกมานายทำได้อย่างไรฉันไม่ได้ล้อเล่นกับเธอหลินยี่ดูจริงจังรันยังคงไม่เข้าใจประโยคนี้และเธอก็โง่เขลาคิดว่ามันเป็นเรื่องราวความรักทางเลือกเธอมีความสุขมากและเสนอจูบอันแสนหวานตามความคิดริเริ่มของเธอเองหลินยี่รับจูบอันแสนหวานของเธอขยายและขยายความมันและเพิ่ม ดี แอล ซี บางส่วนบทที่หกสิบแปดเช้าวันเสาร์หลินยี่ตื่นจากห้องนอนอย่างสง่างามการกระทำแรกหลังจากตื่นนอนคือการสัมผัสโทรศัพท์ดูแอลวอบอแรกก็แปดโมงกว่าแล้วสำหรับนักเรียนที่เคยตื่นเช้าแปดโมงก็สายมากแล้วดูอีกครั้งประวัติการแชทของรันสิ้นสุดลงที่จุดหนึ่งเมื่อคืนนี้และยังไม่มีข่าวใหม่มาจนถึงตอนนี้เมื่อมาถึงจุดนี้รันและโซโนโกะต้องลุกขึ้นอย่างไรก็ตามหลินยี่ไม่ได้รับข้อความอรุณสวัสดิ์จากทั้งสองคนหลินยี่ขมวดคิ้วโดยรู้ว่าสิ่งต่างๆไม่ใช่เรื่องง่ายหยิบจี้คริสตัลขึ้นมาพร้อมกับตะโกนชื่อรันอย่างเงียบๆจากนั้นฉากหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในจิตใจของหลินยี่ฉันเห็นรันนั่งอยู่ในร้านกาแฟสุดเก๋และตรงข้ามกับเธอนั่งอยู่ในโซโนโกะแน่นอนเขาทราบหรือไม่เมื่อคืนฉันยังอยู่กับรันอย่างคดโกงด้วยดัชนีความไร้เดียงสาของรันที่เพิ่มเข้ามาและความสัมพันธ์ของเธอกับโซโนโกะก็ถูกปกปิดเช่นกันเธอไม่ควรจะสังเกตเห็นมันเร็วนักแล้วมีเพียงหนึ่งความจริงโซโนโกะสังเกตเห็นมันก่อนเมื่อรันออกไปพบกับโซโนโกะเธอไม่ได้แจ้งเตือนตัวเองส่วนใหญ่เมื่อโซโนโกะเชิญรันเธอจงใจบอกรันว่าอย่าบอกตัวเองดูเหมือนว่าในหัวใจของรันโซโนโกะยังคงมีสิทธิ์ที่จะพูดนี่มันไม่มีทางเป็นไปได้เวลาที่ฉันได้รู้จักรันนั้นน้อยกว่าครึ่งเดือนหลังจากที่เธอใช้เวลากับเขาและทั้งสองคนก็ออกเดทกันมานานกว่าสิบปีแล้วแต่ปัญหาไม่ใหญ่หลินยี่เตรียมพร้อมทางจิตใจมานานแล้วเผอเสรีทำการขัดผิวอย่างช้าๆและหลังจากรับประทานอาหารเช้าเขาก็เริ่มออกกำลังกายในขณะที่เขาได้รับชุดอุปกรณ์ออกกำลังกายและไวน์สมุนไพรเพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายของเขาจะไม่เจ็บหลินยี่ได้ออกกำลังกายในช่วงเวลานี้หลินยี่กำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งขณะคิดว่าฉันไม่รู้ว่าพวกเธอจะมาเมื่อไหร่ อะไร หลังจากที่รันทราบข่าวเธอประหลาดใจที่ปิดปากของเธอดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ไม่โซโนโกะ เธอไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหม ไม่ โซโนโกะพูดอย่างเคร่งขรึมจริงฉันไม่ได้โกหกเธอคืนวันศุกร์ ฉันแค่พักค้างคืนที่บ้านของหลินยี่ และคืนนั้น เรา ก็ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้โซโนโกะไม่สามารถรักษาท่าทางที่จริงจังได้ และมันก็กระตุกและไม่เป็นธรรมชาติอีกเล็กน้อย แต่เนื่องจากพวกเขาเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน พวกเขาจึงมีความสัมพันธ์กับหลินยี่ตั้งแต่เนิ่นๆ และมันง่ายที่จะปรับตัวให้เข้ากับการกระตุกและไม่เป็นธรรมชาตินี้ รัน โซโนโกะพูดอย่างระมัดระวัง เธออยู่ที่ไหน อันที่จริงโซโนโกะรู้คำตอบของรันแล้วโดยไม่ถาม ใครทำให้ปฏิกิริยาของรันใหญ่โตขนาดนี้ โซโนโกะไม่ต้องการเดาคำตอบ ฉัน ฉัน รันอยากอาเจียนเธอรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ที่สำคัญที่สุดคือเธอไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ สิ่งนี้ทำให้รันรู้สึกอ่อนล้าและไม่สามารถคิดอะไรได้ โชคดีที่รันเผชิญกับโซโนโกะเพื่อนสาวที่ดีที่ห่วงใยเธอรักเธอและดูแลเธอ โซโนโกะเดินไปที่ด้านข้างของรันวางไว้บนไหล่ของเธอและปลอบโยนเธอ มันไม่ใช่ความผิดของเธอมันเป็นความผิดของลินยี่ เราทุกคนล้วนเป็นเหยื่อ เราโดนเขาหลอกแบบนี้ไม่ได้ หลังจากสนทนากันอย่างยาวนาน ในที่สุดโซโนโกะและรันก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ให้ตายเถอะผู้ชายคนนี้มันไร้ยางอาย หลังจากได้ยินสิ่งนี้โซโนโกะก็พูดอย่างโกรธเคือง เขามีฉันแล้วแต่ฉันยังไม่พอใจ บังเอิญว่าเขาเลวมาก รันก็โกรธเรื่องนี้เช่นกัน ฉันคิดว่าเขาแตกต่างจากผู้ชายคนอื่น โซโนโกะฮัมเพลง ด้วยเหตุนี้ในที่สุดผู้ชายทุกคนก็เหมือนกันหมดล้วนแต่เต็มไปด้วยราคะ หล่อขนาดนั้นเลยเหรอไม่ห่วงเลย รันกล่าวอย่างไม่พอใจ เพื่อนสนิทคู่นี้เอาแต่พูดถึงหลินยี่อย่างไม่ดี อย่างไรก็ตามพวกเธอสามารถโจมตีได้เฉพาะจุดที่ชอบของหลินยี่เท่านั้น เพราะนอกเหนือจากนี้พวกเธอหาจุดอ่อนอื่นๆโจมตีไม่ได้จริงๆ หลอกลวง เขาดูเหมือนจะไม่เคยพูดถึงว่าเขามีแฟนแล้วใช่ไหม พวกเธอไม่ได้ถามเช่นกัน เพียงแต่นึกในใจว่าอีกฝ่ายไม่ได้คิดเช่นนั้น ที่ดีที่สุดคือการปกปิดไม่ใช่การหลอกลวง นอกใจ เมื่อคำสาบานของการแต่งงานถูกประกาศในเวลาของการแต่งงานเท่านั้นที่พวกเธอจะสามารถให้โอกาสในการพัฒนาความรักกับผู้อื่นได้ ยังไม่แต่งงานนอกใจคืออะไร นอกจากนี้ในสังคมสมัยใหม่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้ชายจะมีการติดต่อใกล้ชิดกับผู้หญิงหลายคน หรือผู้หญิงจะมีการติดต่อใกล้ชิดกับผู้ชายหลายคน ละครทีวีประเภทนี้มักจะฉายทางทีวี ทำไมถึงเล่นบ่อย เนื่องจากปรากฏการณ์ประเภทนี้พบได้บ่อยมาก มันจึงง่ายที่จะสะท้อนกับสาธารณชน และรับประกันเรตติ้งดังนั้นจึงจะมีการออกอากาศบ่อยครั้ง นี่ไม่เป็นความจริง ความต้องการทางเพศ เอาละผู้ชายคนไหนที่น่ารังเกียจ ภรรยาห้าหรือหกคนสามารถออกมาจากการดูละครได้ ทั้งหมดเป็นคนเจ้าชู้ ตามคำกล่าวนี้นับประสาผู้ชายผู้หญิงล้วนมีตัณหา ดูการแสดงความสามารถคุณสามารถจับสามีได้มากมาย ผู้หญิงมักพูดเกินจริงและต้องให้กำเนิดลูกเพื่อคนอื่น ทั้งหมดเป็นสุนัขตัวเมียชาเขียว จึงไม่เป็นความจริง อันตราย พูดตามตรงทั้งโซโนโกะและรันไม่รู้สึกเจ็บปวด หวนคิดถึงช่วงเวลากับลินยี่อย่างระมัดระวัง มีความสุขน่าสนใจลืมไม่ลงและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวลาผ่านไปอย่างไร พวกเธอโกรธเพราะพวกเธอรู้ว่าไม่ใช่แค่พวกเธอเท่านั้น ฉันคิดว่าฉันตกหลุมรักแต่เมื่อฉันว่ายน้ำในแม่น้ำฉันก็พบว่ามีผู้หญิงอื่นในแม่น้ำ นี่คือเหตุผลที่พวกเขาโกรธ ดังนั้นหลังจากที่กันและกันรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ โซโนโกะและรันโกรธและร่วมมือกันประณามหัวใจดอกไม้ของลินยี่ แต่มาพูดถึงมันดุดุและโกรธ ทั้งโซโนโกะและรันไม่ได้แสดงความตั้งใจที่จะจากไปตั้งแต่ต้นจนจบ โซโนโกะยืนอยู่บนพีระมิดของสังคมเมื่อเธอเกิด เธอมีความรู้ดีและรู้แล้วว่าผู้ชายเป็นอย่างไร ไม่น่าแปลกใจเลยที่ดอกจัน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 ของลินยี่กำลังแสดงอยู่ จากมุมมองของเธอยิ่งหลินยี่เป็นที่นิยมมากกับสาวๆเขาก็ยิ่งมีเสน่ห์มากขึ้นเท่านั้น คำพูดและการกระทำทั้งหมดคือแฟนในอุดมคติ เธอจะยอมแพ้ได้อย่างไร เธอติดต่อรันเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนใหญ่สำหรับการพิจารณาของรัน กลัวว่าเด็กโง่คนนี้จะทนไม่ไหวหลังจากที่รู้ความจริงแล้ว อย่างไรก็ตามรันมีความรักที่แข็งแกร่งกว่าที่โซโนโกะจินตนาการไว้ รันเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นในการความรัก ประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นในคนแปลกหน้าของโคนันแล้วสิบกว่าปีให้หลัง อีกสิบปีรอเดี๋ยวก็หมาป่าตาย บุคคลประเภทนี้เมื่อบุคคลใดถูกระบุแล้วย่อมเปลี่ยนได้ยาก พูดให้ถูกก็คือความหลงใหล การพูดที่น่าเกลียดคือการเลียสุนัข ถ้าไม่ใช่เพราะการฆ่าอย่างกระทันหันของลินยี่ คาดว่าในวันอาทิตย์หลังจากที่รันกลับไปร้องไห้สักพักเธอจะลืมเรื่องนี้และมองหาเรื่องใหม่ต่อไป ตอนนี้เธอได้ตัดสินใจแล้วว่าหลินยี่เป็นคนที่สามารถอยู่กับเธอตลอดชีวิตนี้ เว้นแต่หลินยี่จะทำเองมันจะยากที่จะเปลี่ยนแปลง บทที่ หกสิบเก้า หลังจากที่รันและโซโนโกะพบกันที่ร้านกาแฟพวกเธอเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งกันและกันและตระหนักว่าเธอไม่ใช่คนเดียวของหลินยี่ อย่างไรก็ตามทั้งรันและโซโนโกะภายใต้ความพยายามอย่างไม่ลดละของหลินยี่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเขา ดังนั้นแม้ว่าทั้งสองคนจะรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร แต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ปัจจุบันได้ ทั้งสองไม่เต็มใจที่จะถอนตัวทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันมากและไม่สามารถบอกกันได้ไม่ดี ทั้งสองต่างหวังว่าอีกฝ่ายจะมีสติมากขึ้นและถอนตัวไปเอง ทั้งสองคนมีความอดทนในร้านกาแฟพวกเธอคุยกันตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงโดยจงใจหลีกเลี่ยงหัวข้อนี้ อย่างไรก็ตามพวกเธอทั้งคู่ไม่ได้ยินคำตอบที่ต้องการจากปากของอีกฝ่าย ค่ำแล้วเราไปกินข้าวกันไหม โซโนโกะเห็นว่ามันไม่ใช่วิธีที่จะดำเนินต่อไปเช่นนี้ และรู้สึกหมดหนทางทีเดียว ใช่ รันพยักหน้าและกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน โชคดีที่ทั้งคู่เป็นผู้ริเริ่มโดยหลินยี่ ทั้งคู่เป็นเหยื่อดังนั้นจึงไม่มีการหักหลังและไม่มีการหักหลัง และความเป็นพี่น้องกันระหว่างพวกเธอก็ไม่เสียหาย ทั้งสองพบร้านอาหารกูเม่ยอดนิยมแห่งหนึ่ง และหลังจากรอคิวเป็นเวลา ยี่สิบ นาที พวกเธอก็กินอาหารได้สำเร็จ โซโนโกะคุ้นเคยกับรันมากเกินไปเธอคุ้นเคยกับโซโนโกะมากจนไม่สามารถควบคุมเรื่องซุบซิบของเธอได้ หลังจากสั่งอาหารเย็นแล้วเธออดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัย คืนนั้น เขาหลอกให้เธอกลับบ้านได้ยังไง เขาบอกว่าเขาจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนนี้เรื่องได้กระจายออกไปแล้ว รันไม่ได้ปิดบังไว้ หลังจากที่โซโนโกะฟังเธอก็พยักหน้าซ้ำๆรันที่ไม่เคยมีความรักตกอยู่ภายใต้การรุกรานของคู่ต่อสู้ ซึ่งเป็นที่เข้าใจได้ หลังจากที่รันพูดถึงเธอเสร็จแล้วเธอก็ถามเรื่องซุบซิบของเธออยู่ที่ไหนโซโนโกะ ฉัน คำพูดของฉัน น่าตื่นเต้นกว่า โซโนโกะเกาจมูกของเธอพาหลินยี่ไปทุบผู้คนและบอกรันเกี่ยวกับการแข่งรถ รันประหลาดใจกับสิ่งนี้ มันน่าทึ่ง อัญประกาศคู่ หลังจากรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ทั้งสองก็ดื่มน้ำน้ำแข็งจิบด้วยความเข้าใจโดยปริยาย และดึงหนึ่งต่อหนึ่งในใจพวกเธออย่างเงียบๆ ในขณะนั้นชายหนุ่มรูปงามและกล้ามเผด็จการก็มา สวัสดีครับสองสาว ชายหนุ่มรูปงามยิ้มอย่างมั่นใจและสุภาพบุรุษก็ทักทายรันและโซโนโกะ รันตอบอย่างสุภาพต่อโซโนโกะ ทุกคนรู้ดีว่าประเทศที่ได้รับการหล่อเลี้ยงโดยลัทธิขงจื้อนั้นมีความสละสลวยมากกว่าที่จะปฏิเสธ เมื่อคุณขอศักดิ์ศรีจากผู้หญิงสวย ผู้ชายหล่อ เมื่อพวกเขาเต็มใจจะให้พวกเขาจะเต็มใจมากขึ้น แต่ถ้าพวกเขาไม่เต็มใจที่จะให้ มันก็เป็นศิลปะมากที่จะปฏิเสธ ตัวอย่างเช่น ฉันไม่ได้นำโทรศัพท์มือถือไปด้วยเมื่อฉันออกไป โทรศัพท์มือถือของฉันเสีย เพื่อนอันมีเกียรติของฉันเต็มแล้ว ฉันมีแฟนแล้ว เป็นต้น โซโนโกะและรันได้เผชิญหน้ากับชายหนุ่มรูปงามและชายกล้ามใหญ่ปฏิเสธในหัวใจของพวกเขา เป็นเพียงว่าในฐานะนักเรียนมัธยมหญิงคุณภาพสูง พวกเธอต้องปฏิบัติตามกฎและปฏิเสธอย่างมีไหวพริบ พรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์ฉันจัดปาร์ตี้สละโสดวันวาเลนไทน์ที่บ้าน มาด้วยกันไหม หนุ่มหล่อก็มีระดับเช่นกันพวกเขาไม่ได้ถามโดยตรงว่าพรุ่งนี้ว่างหรือว่าพวกเขามีแฟนแล้ว แต่ใช้ปาร์ตี้สละโสดในวันวาเลนไทน์เพื่อตรวจสอบโดยตรง ขอโทษนะเรา รันตอนนี้ไม่มีใครในใจแล้วเธอจะตกลงได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเมื่อรันต้องการปฏิเสธโซโนโกะก็ขัดจังหวะเธอและพูดว่าขอโทษนะเราจะคิดเกี่ยวกับมัน โอเคไหม แน่นอน หลังจากได้รับคำตอบนี้ชายหนุ่มรูปงามและชายกล้ามเนื้อทรราชก็แสดงสีหน้ายินดี หลังจากที่โซโนโกะได้รับข้อมูลติดต่อของพวกเขาแล้ว เธอก็โบกมือให้พวกเขาและกล่าวคำอำลา หลังจากที่บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปแล้ว รันอดไม่ได้ที่จะถามว่าโซโนโกะเธอจะไปไหม ฉันจะไปทำอะไร โซโนโกะยิ้มอย่างพอใจ เราจะไปด้วยกัน ฮะ รันส่ายหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลังจากได้ยินสิ่งนี้ ไม่ ไม่ฉันไม่อยากไป โซโนโกะรู้ว่ารันกำลังคิดอะไรอยู่เธอกอดรันและพูดเบาๆว่าทั้งสองคนไม่ใช่อาหารของฉัน ฉันไม่อยากไป แค่ เราต้องทำอะไรบางอย่างใช่ไหม รันเข้าใจทันที ในด้านความรักผู้หญิงมักจะโตเร็วมาก แม้ว่ารันจะเข้าใจแต่เธอก็ยังคงลังเล นี่ ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ ทำไมล่ะไม่เป็นไร โซโนโกะพูดอย่างน่าเชื่อถือ เขาเป็นคนที่ทำผิดพลาดก่อน เกิดอะไรขึ้นกับเราจะแก้แค้นเขา อ่า การแก้แค้น ดูเหมือนว่ารันจะคิดอะไรบางอย่าง หน้าแดงส่ายหัวแล้วพูดว่า ไม่ ฉันไม่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ สิ่งที่เธอคิดเกี่ยวกับอะไร โซโนโกะตบหัวรันอย่างโกรธเคือง ฉันพบว่าเธอกลายเป็นคนแปลกมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงเวลานี้ ฉันคิดอยู่เสมอเกี่ยวกับเรื่องนี้ รันคลุมศีรษะของเธอและไม่กล้าหักล้าง ยิ่งเธอรู้สึกว่าเธอเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆในช่วงเวลานี้ คิดถึงสิ่งเหล่านั้นอยู่เสมอ โทษทีฉันได้แต่โทษหลินยี่ที่ทำตัวแบบนี้ ฉันหมายถึงไปงานปาร์ตี้สละโสดในวันวาเลนไทน์ของพวกเขา โซโนโกะกล่าว ทำให้ผู้ชายคนนั้นเป็นกังวล อีรันไม่เห็นด้วยในทันทีหลังจากแอบรักชินอิจิมาเนิ่นนาน เธอก็ลังเลที่จะทำเรื่องแบบนี้ เธอรู้ดีว่าถ้าเธอทำหลินยี่จะต้องเสียใจอย่างแน่นอน ฉันไม่ตกลง โซโนโกะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทันทีที่เธอมองไปที่การแสดงออกของรันหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอก็พูดว่า นั่นสินะ เราอยากคุยกับเขา ดูคำตอบของเขาสิ ถ้าเราไม่พอใจเราไปปาร์ตี้วันวาเลนไทน์กันอีกครั้งดีไหม โซโนโกะมาพร้อมกับการประนีประนอม เมื่อเห็นการทำงานหนักของโซโนโกะแล้วรันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้และพยักหน้าเห็นด้วยราวกับว่าจะพาเธอไปเที่ยว บทที่ เจ็ดสิบ เมื่อโซโนโกะกำลังคุยกับรัน หลินยี่ไม่ได้เกียจคร้านเช่นกัน เขารู้ว่าเขากำลังจะเผชิญกับการทดสอบที่รุนแรงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หากเขาไม่ผ่านด่านนี้มีโอกาสสูงที่คุณจะพ่ายแพ้ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ทำไม่ได้แต่ต้องใช้ turnover เยอะแน่นอน แม้ว่าเขาจะขัดเกลาความปรารถนาดีของโซโนโกะและรันแล้วแต่เขาตัดสินใจที่จะทำอะไรมากกว่านี้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ภายใต้สถานการณ์ตึงเครียดหัวของหลินยี่เริ่มหมุนด้วยความเร็วสูง จำทุกบิดของการเข้ากับคนสองคนก่อนหน้านี้ อยากไขว่คว้าความมีชีวิตชีวาในวิกฤตนี้ต้องชดใช้ให้เป็นประโยชน์ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันกับรันแล้วโซโนโกะก็รีบไปที่บ้านของหลินยี่ ติงตง ติงตง โซโนโกะกดกริ่งประตูและรันสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อบรรเทาอารมณ์ประหม่าของเธอ คาดว่าเสียงฝีเท้าจะไม่ปรากฏ สิ่งนี้ทำให้โซโนโกะอดไม่ได้ที่จะพึมพำ เขาออกไปแล้วเหรอ รันหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วพูดว่า ขอถามหน่อย แต่เธอเพิ่งหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเมื่อได้รับข้อความว่าผือหลินยี่ส่งข้อความมา โซโนโกะหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาดู ของฉันก็ หลังจากเปิดข้อความทั้งสองคนก็ร้องพร้อมกัน เข้ามา ประตูไม่ได้ล็อก ทั้งสองคนตกใจและมองหน้ากันโดยไม่รู้ตัว รู้สึกประหลาดใจมาก รันอดไม่ได้ที่จะถาม เขารู้ว่าเราอยู่ที่นี่ ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น โซโนโกะมองไปรอบๆและไม่มีกล้องด้วย เขารู้ได้อย่างไรว่าเราเคาะประตู โซโนโกะเอื้อมมือออกไปเปิดประตูด้วยความสงสัย ประตูถูกปลดล็อกและเปิดได้ด้วยการคลิก หลังจากที่ทั้งสองเข้าไปในโถงทางเดิน พวกเธอถูกดึงดูดด้วยภาพวาดบนผนัง เมื่อฉันมาครั้งสุดท้ายเห็นได้ชัดว่าไม่มี ทั้งสองคิดแบบนี้แล้วจึงเอนตัวไปมองดู คนในภาพวาดนี้ไม่ใช่คนเดียวกับเขาหรอกหรือ โซโนโกะและรันในภาพวาดทั้งสองกอดกันอย่างประหม่าเดินไปทางด้านหลังและมีกล่องโต้ตอบอยู่ข้างภาพวาดที่บอกว่าช่วยด้วย โซโนโกะและรันตกใจและรู้ทันทีว่านี่เป็นครั้งแรกที่พวกเธอได้พบกับหลินยี่ พวกเธอทำตามคำพูดของคนอื่นด้วยความประมาทน้อยที่สุดเมื่อหลินยี่ปรากฏตัวพวกเธอส่งสัญญาณความทุกข์ใจให้กันและกันแล้ว พวกเขามีความสัมพันธ์กันในทางที่คลุมเครือ เมื่อเห็นภาพวาดนี้โซโนโกะและรันมองกันและกันโดยไม่รู้ตัวและจิตใจของพวกเธอก็เริ่มซับซ้อนและมีคลื่นเล็กน้อยของความหวั่นไหวในหัวใจที่แน่วแน่เดิมของพวกเธอ โมเมนตัมที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเมื่อเผชิญกับภาพวาดมีรอยร้าวปรากฏขึ้น ทั้งสองไม่พูดโดยปริยายถอดรองเท้าทีละคู่แล้วเดินไปที่ห้องนั่งเล่น อย่างไรก็ตามในทางเดินที่นำไปสู่ห้องนั่งเล่นมีรูปภาพหลายรูปบนผนังตลอดทาง โซโนโกะและรันถูกดึงดูดโดยธรรมชาติด้วยภาพวาดเหล่านี้ ภาพแรกเป็นห้องเรียนโดยด้านหลังยืนอยู่บนโพเดียมและนักเรียนคนอื่นๆด้านล่างเป็นร่างมนุษย์ธรรมดามีเพียงรันและโซโนโกะเท่านั้นที่มีความชัดเจนมาก เนื่องจากหลินยี่ใช้สไตล์การ์ตูนจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับรันและโซโนโกะที่จะเข้าใจเนื้อหาของภาพวาดนี้ ในชั้นเรียนของเขามีเพียงสองคนในสายตาของเขา พวกเธอมองเข้าไปใกล้ๆและพบว่ามีเส้นใต้ด้านหลัง ฉันรู้สึกประหลาดใจไม่คิดว่าจะได้เจอพวกเธอที่นี่อีก นี่คือพรหมลิขิตงั้นหรือ โซโนโกะและรันต่างก็เงียบพวกเธอรู้สึกเสมอว่ามีบางอย่างไหลเข้ามาในหัวใจของพวกเธอ มันอบอุ่นและรู้สึกแปลกมากและอธิบายไม่ได้ โมเมนตัมก็ดับลงเช่นกัน ภาพที่สองคือห้องเรียนเป็นช่วงที่เรากินข้าวกลางวันตอนเที่ยง โซโนโกะและรันทั้งสองข้างของด้านหลังตบด้านหลังอย่างเห็นได้ชัดเพื่อปลอบโยนเขา และโซโนโกะและรันมีบทสนทนาร่วมกัน เราจะปกป้องนาย มีบรรทัดล่างด้านหลังด้วยว่าฉัน ฉันมีความสุขมากพวกเธอควรจะเป็นเทวดาที่พระเจ้าส่งมาให้ฉัน โซโนโกะและรันอดไม่ได้ที่จะนึกได้ว่าตอนเที่ยงของวันนั้นหลินยี่ที่เพิ่งมาโรงเรียนถูกคนอื่นรังแก พวกเธอพูดไม่ออกอีกครั้งและหัวใจอันอบอุ่นในตอนแรกก็มีบางอย่างไม่ชัดเจน ซึ่งทำให้รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย หัวใจก็เริ่มสั่นไหว โมเมนตัมหายไปครึ่งหนึ่ง ในรูปที่สามห้องเรียนถูกกวาดด้วยด้านหลังยื่นกล่องอาหารกลางวันให้ โซโนโกะและรันและทั้งสองคนยอมรับอย่างมีความสุข มีบรรทัดล่างด้านหลังเตรียมอาหารกลางวันให้คนอื่นเป็นครั้งแรก พวกเธอยอมรับและยกย่องว่ามันอร่อย มีความสุขมาก เมื่อเห็นสิ่งนี้รันและโซโนโกะไม่รู้ว่าทำไมและรู้สึกหัวใจเต้นแรง จุดประสงค์ของการมาที่นี่ถูกลืมไปครึ่งหนึ่งแล้ว ภาพวาดที่สี่เป็นการฆาตกรรมนิทรรศการศิลปะ เนื้อหาของภาพวาดนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในนิทรรศการมีวายร้ายจากคุโดชินอิจิที่กำลังจดจ่ออยู่กับการสืบโซโนโกะที่เกิดเหตุ ขณะที่รันและโซโนโกะอยู่ที่ไซต์ซ่อมบำรุง ตรงมุมห้องน้ำมีอาการอาเจียนหลัง มีคำหนึ่งด้านล่างด้านหลัง คุโดสุดยอดเกินไป รันและโซโนโกะก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน มีเพียงฉันเท่านั้นที่แย่ที่สุด เมื่อเห็นสิ่งนี้ความทรงจำของโซโนโกะและรันก็ถูกดึงกลับไปสู่วันที่พวกเธอเยี่ยมชมหอศิลป์อย่างสมบูรณ์ รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากของพวกเธอ ภาพวาดที่ห้ามีสองส่วนซ้ายและขวา ทางด้านซ้ายหุ่นด้านหลังกำลังเล่นไพ่และดวงตาของโซโนโกะและรันเป็นประกายและพวกเธอปรบมือด้วยความประหลาดใจ ข้างหลังมีคำหนึ่งว่าพวกเธอมีความสุขมาก ในที่สุดพวกเธอก็ได้แต้มกลับมา ทางด้านขวาคนหลังและทั้งสองคนกำลังจั่วไพ่ผี มีทางเดินด้านล่างด้านหลัง ฉันค้นพบความลับของพวกเธอสองคน เมื่อการ์ดผีในมือของโซโนโกะกำลังจะเอาไปเขาจะจ้องไปที่ไพ่ผีเสมอ เมื่อเมื่อไพ่ผีของรันกำลังจะออกไปจมูกของเขาจะขยับเล็กน้อยเสมอ ฉันควรบอกพวกเธอไหม ลืมมันไปเถอะ นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเธอที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับฉัน หลังจากอ่านข้อความนี้แล้วโซโนโกะและรันก็ชำเลืองมองกันและกันโดยไม่รู้ตัว และรันก็อดไม่ได้ที่จะถาม มันเป็นเรื่องจริงหรือ โซโนโกะพยักหน้าเธอใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงไพ่ผีจากมือของรันทุกครั้งดังนั้นในบ่ายวันนั้นเธอจึงสามารถบันทึกชัยชนะได้ จากนั้นโซโนโกะก็ถามว่าแล้วของฉันละเรื่องจริงเหรอ ฉัน ฉันไม่ได้สนใจ รันกล่าวอย่างเขินอาย แม้ว่ารันไม่ได้ให้คำตอบยืนยันโซโนโกะรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด